สำหรับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาทำต้มจืดไข่น้ำกันนะครับ ก่อนอื่นเราก็ตอกไข่มานะครับ ตอกไข่เสร็จแล้วก็ตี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 นะครับ จากนั้นเราก็ใส่วุ้นเส้นลงไปเลย แล้วก็คนให้เข้ากันนะ ตั้งกระทะให้ร้อนครับ จากนั้นเอาไข่ลงไปเจียวครับ เจียวเจียวเจียวนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูท่ากลับไข่กันเลยครับ เป็นไงครับ อย่างเทพกลับไม่หมดด้วย <laughs> เนี่ยครับแล้วก็เจียวไว้ครับ จากนั้นก็แบ่งครับ เจียวสุกแล้วก็แบ่งไข่หั่นไข่นะครับ แบบนี้เลยแล้วก็พักไว้นะครับ จากนั้นต้มน้ำนะครับ ให้เดือดนะครับ ต้มต้มต้ม พอน้ำเริ่มเดือดแล้ว เราก็ใส่ก้อนคนอร์เลยนะครับ เพื่อความอร่อย จากนั้นก็ใส่หมูที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่หมูที่เราต้มมาไว้แล้วนะใส่ลงไป จากนั้นใส่เกลือเล็กน้อยครับ ใส่เกลือลงไปครับ จากนั้นพอน้ำเดือดสักพักหนึ่งเราก็ใส่ไข่เจียวที่เราหั่นและเตรียมไว้นะครับ ลงไปแบบนี้เลย พอต้มไปสักพักหนึ่งเราก็มาใส่ผักชีที่เราเตรียมไว้โรยลงไปแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆนี่แล้วเราก็คนนะครับ จากนั้นก็ตักใส่ชามเลยครับ เพิ่มความหอมหน่อยด้วยพริกไทยนะครับโรยลงไปนะครับ ก็จะได้ต้มจืดไข่น้ำที่น่าอร่อยแบบนี้ครับ